วันเกิดลูกชายคนเล็กเนาะอายุ 25 ปี เขาก็เกิด ตั้งแต่วันที่ 8 พี่นีก็ ลุยเก็บของตั้งแต่วันศุกร์นะคะทุกคน เก็บโยกย้ายซื้อกับข้าว เราก็จะเป็นห้องนอนห้องรับแขกนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะจัดยังไงนะคะทุกคน บ้านเล็กๆนะคะทุกคนห้องนิดเดียวนะคะแต่เราได้โต๊ะยาวเนาะ เรามีโต๊ะยาวถ้าพับแล้วก็ได้ประมาณเมตรครึ่งนะคะทุกคนแต่ อันนี้เราก็จะบรรจุได้18คนนะคะทุกคน ดูว่าเดี๋ยวพี่นีจะจัดยังไงนะคะทุกคน
หาพี่อ้อยมาตั้ง 32 ปี
เอาจอนเจ้อ้อยขโมย ขโมยแก้วอ้อย
นี่เพื่อ
ที่ได้เจอกัน
นรักกันเลยอ่ะจากกัน32ปีไม่ได้เจอกันโอ้โห
ขโมยแก้วไอ้อ้อย แบ่งกันขโมยกัน
ไม่ของฟีแฟชชี่
เมาแล้วอ่ะ
32 ปี
โชคดี
พี่หนูน้อย ฮัลโหล
ลุงคูด
ลุงคุด
คูด
วันเกิดเลโอนะคะทุกคน
โอเค
ก็พี่อ้อยก็มาช่วยจัดนะคะทุกคนมา
โอ้หนูกลัวพี่หนูไปดึง
เอามาไหนก็เทลงมา
ช่วยจัด
เออพ่อหนูยังไม่ได้นั่น
ทั้ง
ของนะคะ
แต่คนอื่นที่ไม่รับเนี่ยรับ
จัดแล้วก็ซื้อโต๊ะมาให้ด้วยนะคะ
เพราะว่าหนูเป็นคนสะอาดที่จะรู้หนูทำอะไร
ไม่คน ไม่คนอื่นที่จะมารับเหล้าด้วย
บ้านเล็กแต่เดี๋ยวค่อยดูใหม่นะคะจะอบอุ่นนะคะทุกคน อันนี้มาดามบ้านนานะคะมาดามบ้านนาก็
ดามบ้านนาสาวสุรินทร์
สาวมาดามบ้านนา
สาวสุรินทร์พัดถิ่น
สาวสุรินทร์พักถิ่น
ก็หั่นปลาหมึกนะคะนั่น
อันนี้สาวใต้นครศรีค่ะ
นครศรีนะคะ
อันนี้หนูน้อยสาวโคราช
นครศรีธรรมราชค่ะสาวใต้ค่ะ
สาวใต้สาว
ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะได้มาเจอกันในวัน นี้นะคะทำ YouTube เราก็เปิดโลกกว้างนะคะได้รู้จักกันนะคะ Rentrez bienvenue l'année bonne année Léo <laughs> Béna tout le monde doit passer YouTube hein. Rentrez.
C'est qu'à part ça, c'est un truc
Bon, moi, j'aime quand même pas passer.
Non, mais là, ça va.
Mais oui, mais là, oui, mais bien sûr.
Non, j'étais, je mangeais
Bon anniversaire!
au resto là, à Ronan.
C'est Léo, un chapeau, là.
Il y avait un gars qui s'appelle
Ah, quand on parle du diable.
On sent mon deck, mon fils, il est là.
อะไรมานี่กล้องมาทำท่าก่อนนะกล้องมาแล้ว
ทุกคนออก YouTube นะวันเนี้ย
ทำอะไรหน่อย
จะพูดอะไรก็พูดนะ
พูดมั่ง
เดี๋ยวทีมแม่ไม้นี่ก่อนแม่ไม้
นั่น เอาแม่ไม้ไปก่อนแล้วก็พูดด้วย
ทีมแม่ไม้ทีมแม่ไม้
ไอ้พวกแม่ไม้นี่
แล้วก็พูดด้วยว่า
ดงแม่ไม้ดงแม่
คนที่เขามีผัวอยู่แถวนี้คนไม่มีผัวอยู่แถวนี้
เออ
ไม่ไม่ใช่ไม่มี
ใจ
ฮะยัง
สุกแล้วตายก็เอาไปไม่ได้จำไว้เลย
สวัสดีป้าอ้อยกันลูกแล้ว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 นี่
ดูยานหน่อยได้ถาม ยานอายุ1 ขวบ
โนเดือนเดียว
เดือนเดียว
ตอนยันเกิดได้เดือนนึงอ่ะลูก
ดอยได้นิดไหม
เนี่ย ตอนที่มันเกิดได้เดือนน่ะพากันไปบ้านพี่อ้อยอ่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลย
แล้วไหนภรรยาของยา
Non, tu peux pas dire que je suis pas les gars, parce que voilà. En fait, il y a une rivalité qui se fait. Et en fait,
Salut Jeff. <laughs> Il a fait la fête jusqu'à 5 heures matin là.
Ah oui?
Ouais.
Bien sûr.
พี่ๆเขาก็มาช่วยกันดีนะคะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ ทุกคน นี่ นางเอกของเรานะซื้อของฝันมาให้เพียบภาพแล้วก็32 ปีไม่ได้เจอกันนะคะ แล้ววันนี้ก็โอ้โหจัดการนะ จัดการแทนน้องหมดเลยนะคะทุกคน Bon appétit.
Bon appétit.
Guten Appetit.
Ja, bon appétit.
Dans 24 heures, vous êtes très connus sur YouTube. วันเกิดของเลโอสักที
Léo. Bon anniversaire, Léo. Léo et Poppy sont
บ้านเล็กนะคะ บ้านเล็กมากนะคะทุกคน
อ้าวพี่หนูน้อย
อบอุ่นนะคะ เพื่อนๆมาวันนี้มีความสุขมากเลย
ไปน้องนี่คือมันอาต่อ
Raison, bah, zéro.
นางเอกก็ไปนั่งเนี่ย
นั่น
นางเอก
นี่ไงว่างอยู่ที่หนึ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
Bon appétit.
ผมนี่ไอ้นี่เขาเรียกมันโน้นนี่ไปนั่ง
Bon anniversaire เลโอ
นั่นนี่
Normalement, il y a un